และคราวนี้นะคะมูมินก็จะต้องกำจัดตัวสติงกี้ออกไปค่ะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะวันนี้นะคะ ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Moomin คอมิกส์ฉบับสมบูรณ์เล่มที่หนึ่งนะคะ หนังสือเล่มนี้จะเป็นการ์ตูนช่องของมูมินค่ะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ เรื่องย่อนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพิงจะมารีวิวเรื่องมูมินกับเจ้าหัวขโมยค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าเรื่องมันจะเป็นอย่างไรค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย โดยหนังสือนะคะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ เรื่อง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูมูมินกับหัวขโมย ซึ่งเป็นเรื่องแรกด้วยกันค่ะ ที่มูมินนะคะ เขามีแขกเป็นญาติค่ะ เป็นเจ้าเหมือนคล้ายๆตัวอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ นิ้วๆแบบนี้นะคะ เป็นญาติของเขามาพักที่บ้าน แล้วมูมินก็จะต้องถูกไล่ออกจากบ้านนะคะ เพราะว่าไม่มีที่นอน ญาติเนี่ยเขามาอยู่ในบ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลย คราวนี้นะคะ เขาก็จะต้องไปปรึกษาสนิฟค่ะ สนิฟก็คือตัวคล้ายๆจิงโจ้ หรือตัวอันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไร ว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะไล่แขกออกไปนะคะ อย่างเช่นการเติมน้ำเอาไปนะคะ หรือว่าการแกล้งว่าเพื่อนสนิฟเนี่ยเป็นคางทูมค่ะ แต่ว่าญาติของมูมินนะคะ ก็บอกว่าโอ้ไม่กลัวหรอก เพราะว่าพวกเขาเคยเป็นคางทูมมาแล้วนะคะ รวมถึงการให้เพื่อนตัวเหม็นนะคะ ไปบอกว่าจะมาค้างที่บ้านค่ะสติงกี้จะมาอยู่กับพวกเราด้วย หวังว่าทุกคนคงเข้าด้วยกันได้นะ แล้วทุกคนค่ะก็รีบย้ายออกไปออกจากบ้านนะคะ มูมินบอกว่าโอ้สำเร็จแล้วกำลังจะเข้านอนนะคะ แต่ว่าสติงกี้ค่ะ เขาเป็นสัตว์ที่ชอบกินบ้านคนอื่นนะคะ และเขาก็กำลังกินบ้านมูมินด้วย และคราวนี้นะคะ มูมินก็จะต้องกำจัดตัวสติงกี้ออกไปค่ะ พยายามไปบอกให้ตำรวจช่วยนะคะ โดยการเด็ดดอกกุหลาบอะค่ะ ที่เขาต้องห้ามนะคะ ให้คุณตำรวจหวังว่าคุณตำรวจเนี่ยจะไปช่วย กำจัดสติงกี้ออกไป แต่ว่ามูมินนะคะ ก็ถูกตำรวจจับแทนค่ะ เพราะว่าไปเด็ดดอกไม้ต้องห้ามอันนั้น สนิฟนะคะ ก็มาช่วยมูมินออกไปค่ะ แล้วเขาก็ต้องไปหาอีกนะว่าแบบ เออ เขาจะแบบรวยยังไงดี เขาก็ผลิตแบบสารพิเศษขึ้นมาแบบอยากจะให้ทุกคนอ่อนเยาว์นะ ขายเพียงหกเพนนีค่ะ พยายามหาลูกค้านะ แต่พอเอาไปขายคนแก่ใช่ไหมคะ พอกินเข้าไปคนแก่กลายเป็นผู้ชาย คือมันมีผลข้างเคียงแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มเล่มเลย มูมินนะคะ ก็เอาไปหยดไว้ในแบบทะเล แล้วทะเลมันก็กลายเป็นแบบคลื่นแรง สับสนโอลหม่านป่วนไปหมดเลยค่ะ ไปถึงสวนสัตว์นะ แล้วก็แบบมีแม่หมอค่ะมาทำนายบอกว่าฉันรู้ฉันเห็นหญิงสาวที่จะทำให้คุณรวยและโด่งดัง โอ้ แล้วสนิฟนะคะ ก็มีแผนดีๆบอกว่าให้มูมินนะลองแต่งเป็นผีเป็นแม่หมอดูค่ะ แต่ว่าผีตัวจริงนะคะ ก็มาบอกว่ามูมินนะห้ามทำแบบนั้นนะอะไรเงี้ย แล้วก็ถูกผีหลอกกันไป มีเรื่องอีกเยอะมากมายเลยนะคะ กว่าที่แบบจะจบในเล่มแรก หลังจากนั้นมูมินกับสนิฟค่ะ ก็ถูกจับได้ว่าเป็นคนลวงโลกนะ ต้องแบบรีบวิ่งหนีกันไป เสร็จปั๊บบนต้นไม้นะ ก็มาเจอสนัฟกินค่ะ แล้วก็บอกว่าเออเขาอาจจะแบบมาปลูกผักขายกัน แต่ว่าพอปลูกผักไปปลูกผักมาก็กลายเป็นตัวสัตว์ประหลาดที่มูมินไม่อยากได้แบบนี้ค่ะ คราวนี้พอวิ่งหนีไปมานะ ก็มาเจอมูมินที่เป็นผู้หญิงนะ เขาชื่อว่าสน็อกค่ะ ที่เป็นสัตว์ที่เป็นมูมินเหมือนกัน ที่แบบเป็นผู้หญิงแล้วก็ดูสวยมากเลยนะคะ หนังสือที่เป็น comic นะคะ ก็ถ้าใครชอบมูมินเนี่ย แต่ละเรื่องก็จะจบไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ สาวสน็อกนะคะ ก็ถูกคนจับตัวไป คราวนี้มีคนมาช่วยมูมินกับสนิฟค่ะ แล้วเขาก็ต้องออกไปช่วยสนอฟอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วสุดท้ายก็ช่วยสาวสนอฟได้ค่ะ เรามอบบ้านใหม่ให้มูมินปลดปล่อย บอกแล้วไงความฉลาดของฉันจะทำให้เรารวยถึงที่สุดได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ